สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มิ้นนะคะที่ปรึกษาการขายมิตซูค่ะ มิ้นอยู่มิตซูเอเชียวัฒนาสาขาราชพฤกษ์ค่ะ
พลอยนะคะที่ปรึกษาการขายมิตซูค่ะอยู่เอเชียสาขาราชพฤกษ์เหมือนกันค่ะ
วันนี้นะคะจะพามาดูกระบะแคป limited ค่ะ เดี๋ยวให้น้องพลอยพาชมรอบคันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มิ้นนะคะที่ปรึกษาการขายมิตซูค่ะ มิ้นอยู่มิตซูเอเชียวัฒนาสาขาราชพฤกษ์ค่ะ
พลอยนะคะที่ปรึกษาการขายมิตซูค่ะอยู่เอเชียสาขาราชพฤกษ์เหมือนกันค่ะ
วันนี้นะคะจะพามาดูกระบะแคป limited ค่ะ เดี๋ยวให้น้องพลอยพาชมรอบคันนะคะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าค่ะแบบ Advanced Dynamic Shield จะเป็นสีดำนะคะของตัวนี้จะเป็นตัดกับตัวรถเลยค่ะแล้วก็กันชนข้างล่างค่ะจะเป็นสีดำค่ะตัดกับตัวรถเหมือนกันนะคะ ค่ะอันนี้ค่ะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะจะเป็นแบบว่ามองเห็นได้ชัดขึ้นค่ะในเวลากลางคืนค่ะ ต่อมานะคะล้อค่ะจะเป็นอลลอยสีดำค่ะขนาด 16 นะคะก็จะให้ความเท่กับตัวรถไปอีกคุณลูกค้าก็จะได้ความเท่ๆสปอร์ตไปเลยแล้วก็ กระจกด้านข้างนะคะจะเป็นสีดำค่ะเพื่อความเท่ของรถอีกเช่นเคยหลังคาข้างบนเป็นสีดำเหมือนกันแล้วก็เบ้ามือจับสีดำค่ะเพื่อให้รถมีการสีสันมากขึ้นค่ะแล้วก็ความดุค่ะคมชัดยิ่งมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะด้านหลังค่ะ กันชนท้ายค่ะก็จะเป็นสีดำเหมือนกันค่ะเบ้ามือจับข้างหลังก็เป็นสีดำค่ะ ต่อมานะคะมาด้วยกับโลโก้ค่ะ Limited Edition ค่ะที่แบบเท่ๆเลยเพื่อแบบว่าให้คุณลูกค้าหรือว่าคนภายนอกเห็นว่าคุณลูกค้าขับ Limited นะคะ อันนี้เป็นภายในตัวรถนะคะก็จะมี จากพวงมาลัยก่อนเลยก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงให้คุณลูกค้าค่ะเพื่อคุณลูกค้าจะไม่ไปจิ้มจอนะคะเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าไปอีกในตัวค่ะต่อมานะคะจอค่ะจะรองรับ Apple CarPlay ค่ะสามารถทั้ง Android แล้วก็สมาร์ทโฟนค่ะสามารถรองรับได้หมดเลยแล้วก็มีแบบว่าเชื่อมสายก็ได้นะคะตัวนี้จะเป็นเกียร์ ธรรมดาค่ะเป็นเกียร์กระปุกค่ะ
สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นตัว limited ค่ะ คันนี้มีทั้งหมด 3 สีนะคะ จะมีสีขาว สีดำ และสีส้มนะคะ สีขาวราคาจะอยู่ที่ 647,000 ค่ะ ถ้าเป็นสีอื่นๆ ราคาจะอยู่ที่ 654,000 ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครที่สนใจ ใช้เงินรับรถแค่ 19,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าก็สามารถรับรถออกไปใช้ได้เลยนะคะ ลูกค้าทำอาชีพไหนสนใจทักกลับมาหาที่เพจได้เลยนะคะ
สามารถติดต่อเราได้ตลอดเวลานะคะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ